Gunner ตาย Commander ตาย Loader ตาย
แคนนอนมัน เอาหาให้วอด หาเข้าไปดีครับ
โอ้ได้แอดด้วย
เฮ้ย
อะไรพี่
KV2
มึงยิงอะไรก่อนวะ Marder 3 มันยิงเชอร์ชิลก่อนไหมนะหรือว่ามันไม่ได้ยิงเชอร์ชิลวะ
อ้าว อ้าว โอ้ย เครื่องแตกซะเลยค่ะ จากไหนวะ เรียบร้อยหนึ่งคัน เชี่ยเชี่ยวข้างบนเหรอ
ที่โดน
มีผมคนเดียวมีคุณ
แพ้ แพ้ไปตามระเบียบไปเหี้ย
แปลกใจอุ้ยเชอร์แมน อุ้ยเชอร์แมน อุ้ย
รถเชี่ยอะไรวะ
อุ้ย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  ยังหันป้อมได้อยู่เหรอ
Gunner Loader มีเสียงด้านซ้ายผมเสียงเพื่อนหรือว่าเสียงใคร
ฮ่าขอแต่หน่อยแล้วก็ไปละ โอ้ยหลังเข้าสตูปแกไปไหนนะสตูปแกทำให้ฉันดูแย่
มันยิงไปได้ผม
บันไซอ่ะ
โอ้ชิต ปีวัน
เพราะพวกมีศัตรูสองล
เรียบร้อย
สวย
ชนต้นไม้เร็วๆ
มีอะมี เชอร์ชิล
ไอ้
อู้
ขวาโอ้ชิตเกือบไป
สัส ำอุ้ย มึงเกือบแต่พี่มึงโดนแล้วน่ะ
เครื่องหายเลย
ให้ดึงไหมพี่
ดึงก็ดีอยู่เพราะมัน
ก็ดีนะ
คืออะไรคอมเบลไม่ก็เชอร์ชิลเลยเหรอตรงนั้นอะ
ดึงดิ ดึงมาพี่ดึงมาดึงมาดึงมา
ไม่มีเลขศูนย์ที่กดเลยตรง มันต้องออก
มีดิ
มีดิมีดิ
อ๋อ
กำลังมากำลังมากำลังโผล่
มันต้องออก
มันกำลังโผล่มันกำลังโผล่
โอเค ถอยไป
โอ้ย
ไอ้ลงไอ้ลง
โอ้ยเหมือนแม่ริวหูลูกไงไม่รู้โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เครื่องบิน
ถอยมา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  โอเค
โอเคขอบคุณครับ
เดี๋ยวผมช่วยซ่อมริวริวจัดการเลยริว เสียงมันไปตึกนี้แล้ว
โอ้ โหยเหี้ยไฟเตอร์
เฮ้ยนี่ M2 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 M2
มีอีกมีอีก
มันอยู่ตรงนั้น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 
เรียบร้อย M2 M2 แตกแล้ว
มีอีกมีตรงเฮียอีก โอเค ไปหนึ่งอะไรวะกูโดนอะไร
ไอ้เหี้ยเอ้ย
วะกูโดน BT5 โดน BT5 เข้าโอเคสวย
แม่ง M42 หลังริว
โอ้ ตายว่ะ
แม่งน่าเกลียดแม่งน่าเกลียด
reload ไม่ทัน
อืม
จัดอะ
มัน rate เท่าไหร่อะทำไมมันเอามาได้วะ
เออเลทตัวไหน
MC2
สองมันหนึ่งนี่ ที
หาหนึ่งเหรอ
BT 42ใช่ไหม
เอ็ม
M42
อ๋อ M42 M42 3.7 3.7
3.7เลย
7ไม่ก็สี่
เรียบร้อย M42 มาได้ไงวะ
แม่งมีอยู่หลายหลายคันยิบหาย
อะไรวะ 4.3
M24 เลยพี่ที่ผมเห็นมา ไม่ไอคนนั้นมันโดนอัพเทียใช่ไหมเออ
ไออันนั้น 3.7 ถ้าที่พี่มันก็3.7
โอ้โห มันแค่ขึ้นฮิตว่ะเดี๋ยวไปไล่เครื่องบินมันก่อน
M24เลยสิ
ได้หนึ่ง
คูเซเดอร์ตาย
สวยดีครับ กูไม่ยิงเพื่อนหรอก
ร้อยมันเข้ามาเร็วให้มันเข้ามา
ไดเวอร์กันเนอร์ตาย
กูไม่ยิงเพื่อนหรอกความสามารถกูระดับนี้กูไม่ยิงเพื่อนหรอก
ไดเวอร์กันเนอร์ตาย
เย้ตก
เอาเลยเฮียหัวนุ
สวย
ไอ้คัน
เรียบร้อย
สวยจัดพี่ดี
เดียวกันเลยอ่ะ
มาหลอยเอเหรอมาหลอยเอเหรอ
ทำไมตานี้มันเดือดเลยวะเนี่ย
ตัวถังล่างเดียวกันปะเออ
ไม่
ตัวถังล่างเดียวกัน
ตัวเดียวกัน
ไม่น่าใช่มั้งหรือ
หาร่างเดียวกันครับ
ตัวเดียวกันตัวเดียวกันเลย
ใช่เหรอ
พวกไอ้พวกตระกูล Marder มันเอา
เอ้ยมีตัวเห็นละเห็นตัวละเห็นตัวละ
ไหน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 ขอตำแหน่งคร่าวๆ
ด้านหน้าเลย
สองคันครับซู M10
อี
เปิดไปอ่ะหรือว่ายัง
ผมจะยังไม่เปิดแนวยิงนะผมจะขอเข้าไปใกล้ๆก่อน
เปิดเลย
พี่ที่เข้าฮิต
เดี๋ยวไปกระเป๋าเลย
เข้ายกหัวสวย
เรียบร้อย
สวย
งาม ทีมเวิร์ก
<laughs> จังหวะมันได้พอดี
ตัวนั้นอีกตัวตัวนั้นอีกตัว
สเกลไว้สเกลไว้
โดน
<laughs> ที่บอกตรงๆเลยนะเมื่อกี้พี่ยิงมั่วนะ
นั่นพี่
ไม่ก็เชอร์แมน เชอร์แมนครับ
สปีชน
โอเค
SU เซแมน
มาอยู่ตรงนั้นน่ะ SU อ่ะ
ใช่แม่งมึงจะถอยไปหลังต้นไม้ทำไมวะ โอ้ย
ไปไปไปรีบรีบไปกันรีบรีบไปกัน
ผมโดนเปิดแนวยิงครับ
เชอร์แมนฉลับ
ผมดูพบตัว
ยิงเกาะมาฉลับ
ผมลงแนวผมลงเนินนะ
ไงซะ
ขี่เข้าไดเวอร์ตายใช่ไหมไดเวอร์ตาย
โอเค ไม่โดนมันอยู่ตรงไหนอ๋อ
อ้าว critical hit critical hit transmission แตก transmission แตกสวย
มันจะอ๋อไปที่ไหน สวย
ไอ้เหี้ยแก๊งแบงแบ็ครอยเยอะเลยเหี้ย
มี SU SU ไปไหน
<laughs> 2 M5
เออ M5 เออสจวตสจวตสจวตรู้แค่สจวตพอ
เรียบร้อย M5
สวยสวย
สจวต มันคือสจวตใช่ไหม M5
แล้วยูหายไปไหน
ใช่ครับ M5 สจวตเหมือนกันชื่อเหมือนกันครับ
อ๋อ ตัวเดียวกันเนาะแบบขำจริง
เฮ้ย ไอ้แพนเซอร์สี่เอฟ
ทุกคนไม่รู้ผลเลย
แพนเซอร์สี่ F1บนถนนนั้นมันเจอคนเลย
มันจะมาดัก
ตรงนี้
เออมันได้ยินเสียง
เฮ้ยคอมเมลคอมเมล
นานี้
มาไวจังวะ
คอมเมลป้อมมันพัง
แม่งมาหน้านี่เดี๋ยวรอแพนเซอร์สี่แล้วพี่
ใครก็ได้ใคร ก็ได้ช่วยยิงหน่อย
แพนเซอร์สี่จีเรียบร้อย
มันยิงกูแหลกเลยอะ
ตายปะไม่ตาย กำลังช่วยกำลังช่วยเพื่อนกำลังช่วย
มันยิงกูเป็นผง
โอเค
โอเคขอบคุณมาก
เลยอะ มันยิงกูตัวหายเลย
แล้วมันมาตรงนี้ไวได้ไงวะ
คอมเมลมันไว
คอมเบลมันวิ่งไวพี่
ภาษาอังกฤษมันเน้นบวกเลย ตอนไหนดิไหนต่อ
พี่ดี พี่ดีเห็นซากผมไหมพี่
เห็นต่อหน้าต่อตาเลย
เราดูอะไรปะ
ไม่น้องพี่
ผมไม่เหลือกระทั่งซากอะ
เอ้ยไม่ได้ปะ
สองคันครับมีเชอร์แมนกับ tank destroyer ของอเมริกาที่เป็นล้อยางครับ
tank destroyer พี่ยิงมาเจ็บ เยเชอร์แมนหันมา
ตรงไหนวะ
เชอร์แมนแตก
ตรงนั้นครับสเกล
โอเคตายหนึ่ง
เหมือนจะมีมาใหม่อีกคันหนึ่งครับ
เวลดันเวลดัน
ปืนพัง เรียบร้อย
โอ้ย
จะปืนกลจัดการเลย
ไม่เห็นวะ แค่นี่เหรอ โอ้
มีคันมีคันมีคัน
แม่งมันยิงแหลก
โอเคสวย
โอ้ย
กระสุนกูแล้วกูก็เอาบิเทเรตไปเลยเนี่ย
เฮ้ยหลังมาเหรอ
ขอบคุณครับ
ใช่พี่ตรงนั้นมี
โอ้ยหลังเข้าหลังเข้า
พวกมึงมากันไวจังวะ
ไหนวะ
ช่วยหน่อย
แตกแตก
มองไม่เห็น
โอเค
แตก
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
สวยสวยโอ้
เลย
M5 เอ้ย M5 ลงไปข้างล่างแล้ว โอ้ยยิงพลาด M5 M5 ตรงนี้
โย
M5 ตรงนี้
เออ เออ
M5 M5 M5
เออ
ที่ไหนวะ
เรียบร้อยเก็บงานเอง
มันมีอีกตัววิ่งไปตรงโน้นแล้วอ่ะ M5 เหมือนกัน
ใช่ใช่ใช่มันไกลเกิน ยิงไม่ถึงขอโทษ
หืม Crusader ตรงนี้
Crusader ครับ Crusader
ตรงที่เฮียมา Crusader
เอ้ยมายิงปืนผม
เครื่องบิน เครื่องบิน
เฮ้ย M2
บอม
M2 แตกขอโทษนะน้องเปาเดี๋ยวขอยิงเดี๋ยวช่วยยิง
ได้ครับได้
ตดลูกแป๊บ
M2 นั้นโคตรแย่เลยพี่มันช่วยจัดเลยเอาไปนะ
ไอ้ที่เร็วจังอะ
อยู่ไหนวะ
ไปตะเวนหาไหมพี่
ปืนแตกปืนมาแตก
ปืนมันแตกในตัวมันอยู่ไหนวะเนี่ย
อะ โอ้อย่างแย่เลยซวยจังวะ
หาตัวมันไม่เจอ
เห็นแล้ว ตรงนี้นี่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 
โอ้ shit
กำลังวิ่งเข้าชาร์จพี่
ระเบิดเลยไปไหมน่ะ
เครื่องแตกเครื่องแตก
สวย
หนีไปไหนจ้าไอ้หนุ่ม เรียบร้อยเก็บงาน
สวยพี่
มันวิ่งมาเป็นขบวนเลยอะ
เชอร์แมนตีตะขาบพังแล้ว
มันอยู่ไหนวะมองไม่เห็น เห็นแต่ต้นไม้เนี่ยแมง
เรียบร้อยเชอร์แมน
ตายโอเค
มีรถ
กำลังไปยิงเชอร์แมนตายเลย
เห็นแต่ต้นไม้อะ
ถังเบา เอข้าศึก เรียบร้อยโอ้โหปืนกลใช้งานได้ดีเลย